วช.ร่วมสนับสนุนสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยของคนไทยครับ
ปัจจุบันธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟคั่วบดหรือที่เราเรียกกันว่ากาแฟสด มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และเมล็ดกาแฟก็เป็นที่ต้องการในท้องตลาด เกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำไร่กาแฟ จึงใช้ภูมิปัญญาในการหาวิธีการแปรรูปเมล็ดกาแฟ เมื่อนำไปจำหน่ายพบว่าเมล็ดกาแฟคั่วมีราคาดีกว่าเมล็ดกาแฟตากแห้ง แต่คุณภาพกลับไม่ได้มาตรฐานตามที่ตลาดกาแฟสมัยใหม่ต้องการ และเครื่องคั่วเมล็ดกาแฟที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม และได้รับความนิยมก็มีราคาสูง เกษตรกรจึงไม่สามารถจัดหามาใช้ในการผลิตได้ แต่ทุกปัญหามีทางออกเสมอ และวันนี้คนที่จะมาช่วยพี่น้องเกษตรกรในเรื่องนี้ ก็คือวิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาค่ะ
ปัญหาที่เราเริ่มทำตอนแรกก็คือตอนแรกเราเริ่มทำเครื่องคั่วเมล็ดกาแฟที่คั่วด้วยไฟฟ้าครับ หลังจากนั้นเราพบว่ากว่าเราจะได้เมล็ดกาแฟคั่วที่เราสามารถเอามาทานได้เนี่ยโอ้เราต้องเสียค่าไฟไปเยอะมาก ปัญหาก็คือเราก็ ทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาเรื่องค่าไฟฟ้า เราก็เลยมอง เห็นแก๊ส LPG ซึ่งอยู่ตามครัวเรือนทุกบ้านอยู่แล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเครื่องคั่วที่เป็นคั่วด้วยแก๊ส LPG จากนั้นก็เซตอุณหภูมิ อันนี้อุณหภูมิที่จะใช้คั่วครับ ตรงนี้เป็นอุณหภูมิที่อยู่ในห้องคั่วครับ เปิดวาล์วแก๊สนะครับ กาแฟที่ชาวเขาเขาผลิตได้ที่เป็นเราเรียกว่าสารกาแฟครับ คือกาแฟดิบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 200 บาทถึง 270 ครับ หลังจากผ่านการคั่วแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 700 บาท ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรที่ปลูกกาแฟได้อย่างมากมายมหาศาลเลยครับ ถ้าสนใจเครื่องคั่วตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาครับ หรือติดต่อที่สำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ ราคาตอนนี้ที่ตั้งไว้ก็คือประมาณ 90,000 บาทครับ เทียบกับราคาท้องตลาดเนี่ยที่ขายอยู่ประมาณ 150,000 ครับ ในเครื่องขนาดนี้แล้วก็สเปคประมาณนี้นะครับ
และนี่คืออีกหนึ่งผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ภาคภูมิใจ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โทร 02-561-2445 ต่อ 530